สวัสดีครับ พบกับคุยเคาะเจาะเวลาหาอดีตนะครับวันนี้ผมประจักษ์มวงศาและทีมงานกลับมาพบกับท่านผู้ฟังเช่นเคยนะครับ เรื่องราวที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องนะครับหรือเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับคดีที่กำลังเป็นเรื่องสะท้านนะฮะ เป็นเรื่องที่สะท้านทั้งโลกและผู้คนโดยทั่วไปเนี่ยกำลังให้ความสนอกสนใจกันอยู่ นั่นก็คือเรื่องราวของ ตำรวจผิวขาวนะครับที่ไปควบคุมตัวแล้วก็ใช้เข่าเนี่ยกดทับลงไปที่ต้นคอนะครับของจอร์จฟลอยด์ซึ่งเป็นผู้ต้องหาผิวสีนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเสียชีวิต แล้วก็นำไปสู่เหตุการณ์การออกมาชุมนุมประท้วงนะครับของประชาชน ใน สามสิบถึงสี่สิบ เมืองทั่วสหรัฐอเมริกานะครับรวมไปจนกระทั่งถึงเมืองอื่นๆที่อยู่นอกสหรัฐอเมริกาด้วย นอกจากนี้ก็ยังจุดกระแสนะครับความไม่พอใจของผู้คนนะครับที่มีความรู้สึกว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นการกระทำที่โหดเหี้ยม อำมหิตนะครับและก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะกระทำนะครับกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะฮะเพียงแค่ว่ามีสีผิวที่ต่างกันนะฮะหรือมีสถานะทางสังคมต่างกันเท่านั้นนี่เป็นประเด็นสำคัญนะครับที่ทำให้ผู้คนที่มีชื่อเสียงเป็นจำนวนมากนะครับดารานักร้องนักกีฬานะครับรวมไปจนกระทั่งถึงเน็ตไอดอลต่างๆนะครับในหลากหลายอาชีพก็ออกโรงมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับออกมาโจมตีรวมไปจนกระทั่งมีจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวครับที่ไปร่วมเดินขบวนประท้วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นประเด็นใหญ่นะครับที่ทำให้โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐเนี่ย ธาตุไฟแตกก็ว่าได้นะครับเพราะว่าแกก็ไปขู่ จะใช้กำลังทหารนะครับ ตามพรบจราจรนะครับซึ่งประกาศใช้ตั้งแต่ปีคริสตศักราชนะครับหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดหรือถ้าคิดเป็นปีพุทธศักราชก็คือพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ นี่ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องของความพยายามในการที่จะขู่และก็ใช้ใช้อำนาจนะครับหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ก็เรียกได้ว่าตุปัดตุเป๋มา หาศูนย์ไม่เจอนะครับตั้งแต่เรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีคนที่ติดเชื้อก็ดีนะครับยอดของผู้ที่เสียชีวิตก็ดีเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทำให้คะแนนนิยมของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะมีปัญหาอย่างยิ่งเลยตอนนี้นะฮะคะแนนจากการประเมินนะฮะสำหรับศึกชิงประธานาธิบดีในเดือนพฤศจิกายนปลายปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้แกก็ยังตามหลังคู่ชิงนะครับจากเดโมแครตอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นยิ่งมาเจอสถานการณ์การชุมนุมประท้วงกรณีของจอร์จฟลอยด์เข้าไปด้วยเนี่ยก็ทำให้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยดูจะอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวธาตุไฟแตกกันเพิ่มมากขึ้นนะครับไม่ฟังแม้แต่ความเห็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะซึ่งก็เป็นคนในครม.ของตัวเองด้วยนะฮะนี่ก็คือสิ่งที่เป็นประเด็นอยู่ วันนี้สิ่งที่จะมาพูดก็คือว่า ในตำรวจ สี่นายที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้นะฮะ นอกเหนือจากดิเล็กโชวินนะฮะซึ่งเป็นตำรวจผิวขาวและเป็นคนที่ใช้เข่าเนี่ยทับลงไปที่ต้นคอของจอร์จฟลอยด์จนกระทั่งเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับตำรวจอีกสามนายที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะก็มีอยู่นายหนึ่งครับ นายหนึ่งเนี่ยเป็นตำรวจเชื้อสาย เชื้อสายจากสปป.ลาวนะฮะก็เรียกกันว่าเป็นเชื้อสายของลาวม้งก็แล้วกันนะครับลาวม้งเนี่ยเป็นชาติพันธุ์กลุ่มหนึ่ง ที่เคยมีบทบาทนะฮะอยู่ในสปป.ลาวนะฮะ และก็ปัจจุบันเนี่ยลาวม้งเองเนี่ยก็ยังมีถิ่นพำนักนะฮะมีประชากรชาวลาวม้งเนี่ยกระจัดกระจายอยู่นะครับในหลายพื้นที่ทั้งของสปป.ลาวส่วนหนึ่งประเทศไทยแล้วก็มีอีกจำนวนไม่น้อยครับที่อพยพไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาไปอยู่ออสเตรเลียไปอยู่ประเทศอื่นๆนะครับ ทำไมต้องมาพูดถึงเรื่องกรณีของลาวม้งนะฮะเพราะอย่างที่เรียนเอาไว้ครับ หนึ่งในสามนายตำรวจนะครับที่ ถูกจับกุมนะฮะ ก็คือนายเต่าเถาเต่าเถานี่อายุสามสิบสี่ปีครับ ก็เป็นคนชาติพันธุ์นะครับเชื้อสายของลาวม้งนี่แหละนะฮะแต่ว่าก็เป็นน่าจะเป็นรุ่นที่เป็น generation ที่สองที่สามแล้วมั้งนะฮะเพราะว่า generation แรกเนี่ยอพยพไปอยู่สหรัฐอเมริกาเนี่ยตั้งแต่นู่นเลยครับสงครามการสู้รบนะครับที่ทุ่งไหหินนะฮะทุ่งไหหินของสปป.ลาว ยิ่งพูดท่านผู้ฟังที่เป็นคนยุคสมัยปัจจุบันก็คงจะยิ่งงงไปเรื่อยๆครับอะไรคือทุ่งไหหินอะไรคือสมรภูมิทุ่งไหหินอะไรคือลาวม้งนะฮะและถ้าเกิดบอกว่าลาวม้งเนี่ยภายใต้การนำของนายพลวังเปาหลายคนก็จะยิ่งงงไปใหญ่ครับตกลงนายพลวังเปานี่เป็นใคร เพราะฉะนั้นนะวันนี้ผมถึงขออนุญาตในการที่จะพูดถึงเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับ เรื่องราวของ เอ่อกองกำลังนะฮะกองกำลังชาวลาวม้งนะฮะหรือลาวฝ่ายขวานะครับซึ่งต่อสู้นะครับร่วมกับกองทัพสหรัฐอเมริกานะฮะกองกำลังทหารของสหรัฐอเมริกา และก็มีทหารรับจ้างจากประเทศไทยครับเนี่ยฮะทหารรับจ้างจากประเทศไทยเนี่ย เข้าไปสู้รบนะครับต่อต้านการเข้ามาของพรรคคอมมิวนิสต์นะฮะก็คือพรรคคอมมิวนิสต์แห่งสปป.ลาวนะฮะภายใต้การสนับสนุนการช่วยเหลือนะครับของคอมมิวนิสต์จากเวียดนามนะฮะรวมไปจนกระทั่งถึงประเทศที่เป็นพันธมิตรนะครับอย่างรัสเซียนะฮะ และก็มีอีกจำนวนหนึ่งนะครับที่มีการเข้าร่วม แล้วก็เปิดยุทธศาสตร์นะครับในการที่จะ รุกแล้วก็พยายามที่จะเข้ามาแย่งชิงอำนาจนะครับในสปป.ลาวนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้น ทางรัฐบาลลาวเนี่ยก็ปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับก็เป็นฝ่ายขวานะฮะแต่ว่าพอเกิดศึกครั้งนี้และเป็นศึกที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์ของสปป.ลาวนะครับสุดท้ายเนี่ยเมื่อสู้รบกันนะครับการสู้รบเนี่ยเป็นไปอย่างเข้มข้นเป็นไปอย่างดุเดือดมากนะครับท่านฟังครับเพราะว่าทั้งสองฝ่าย ต่างก็มีสรรพกำลัง ต่างก็มีอาวุธยุทโธปกรณ์ยุทธภัณฑ์นะฮะแล้วต่างก็มีประเทศ ที่ถือได้ว่าเป็นมหาอำนาจในยุคสมัยนั้นให้การสนับสนุนอยู่นะครับซีกของทางลาวม้งลาวฝ่ายขวาที่พยายามที่จะปกป้องนะครับป้องกันการรุกรานเข้ามาของ กองกำลังคอมมิวนิสต์นะฮะที่ภายใต้การสนับสนุนของคอมมิวนิสต์เวียดนามนะครับรัสเซียรวมไปจนกระทั่งถึงพันธมิตรอีกหลายประเทศเนี่ยที่พยายามรุกคืบเข้ามาต้องการที่จะยึดอำนาจการปกครองในสปป.ลาวนะฮะ และที่สำคัญเนี่ยนอกเหนือจากนายตำรวจคนนี้นะครับที่ชื่อว่าเต่าเถาเนี่ยแล้วเนี่ยครับ ถ้าใครที่ติดตามเรื่องนี้นะฮะก็จะได้ยินชื่อของภรรยานะครับของดิเรก โชวินนะฮะซึ่งเป็นนายตำรวจผิวขาวคนนี้อีกหนึ่งคนเนี่ยนะฮะคนนี้ก็เป็นชาวลาวม้งนะฮะเป็นชาวลาวที่อพยพไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ได้เป็นพลเมืองของสหรัฐอเมริกานะครับก็เรียกได้ว่าเป็นประชากรเต็มขั้นแล้วนะครับ ภรรยาของเขาเนี่ยก็มีเชื้อสายม้งเช่นเดียวกันครับก็คือเคลลี่โชวินนะฮะ เคลลี่โชวินเนี่ยเป็นภรรยาของเดเร็กโชวิน นายตำรวจที่ตอนนี้ต้องเรียกว่าเป็นอดีตไปแล้วนะครับที่ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมนะฮะต่อการเสียชีวิตของจอร์จฟลอยด์นะฮะ เคลเคลลี่เนี่ย เป็นคนเชื้อสายลาวม้งนะฮะแล้วก็เป็นอดีตนางงามด้วยนะครับเป็นอดีตนางงามเป็นผู้หญิงที่มีความสวยมีความสง่ามากนะครับก็ถือได้ว่าเป็นขวัญใจของลาวม้งนะฮะในช่วงที่ ในช่วงที่ ถือได้ว่า คนรุ่นใหม่ๆนะครับที่เป็นเจเนอเรชันที่สองที่สามเนี่ยก็น่าจะรู้จักมักคุ้นเธอดีนะครับเพราะว่าก็เป็นนางงามและสุดท้ายเนี่ยก็ไปแต่งงานกับ นะฮะดิเรกโชวินนะฮะแล้วก็มีการเปลี่ยนมีการจดทะบงทะเบียนก็ไปใช้นามสกุลนะครับนามสกุลของเดเรกโชวิน เคลลี่เนี่ยซึ่งเป็นอดีตนางงามเนี่ยก็มีการยื่นยื่นฟ้องขอหย่านะครับโดยเธอระบุในคำยื่นฟ้องเนี่ยบอกว่าไม่ขอรับเงินค่าเลี้ยงดูจากอดีตสามีนะฮะตอนนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างการดำเนินการเนี่ยนะฮะเพียงแต่ว่าจะขอเปลี่ยนนามสกุลกลับไปใช้นามสกุลเดิมของเธอเองครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับลาวม้งเห็นไหมครับมันเกี่ยวข้องกับลาวม้ง ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นชาติพันธุ์นะครับเดิมทีก็อยู่ที่สปป.ลาว ช่วงสงครามทุ่งไหหินเนี่ยนะฮะมีการสู้รบเกิดขึ้นอย่างที่เรียนเอาไว้ และทางไทยเองนะครับก็มีการส่งทหารรับจ้างจำนวนหนึ่งครับเข้าไป ร่วมผนึกกำลังนะครับกับทหารของสหรัฐอเมริกา และก็ทหารที่นำโดยนายพลวังเป่าซึ่งเป็นนายทหารนะครับที่เป็นชาติพันธุ์ลาวนะฮะเป็นผู้นำของ ลาวม้งก็เป็นลาวฝ่ายขวานะฮะ ก็สู้รบปรบมือนะครับกับทางฝ่ายที่ต้องการที่จะเข้ามายึดอำนาจการปกครองนะครับในระบอบประชาธิปไตยในสมัยนั้นของสปป.ลาวนะฮะ ฝ่ายไทยเนี่ย คนที่เป็น ผู้นำหลักเลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นที่รู้จักมากคุ้นสำหรับคนที่ศึกษาประวัติศาสตร์การเมืองในบ้านเรานะครับประวัติศาสตร์การต่อสู้ประวัติศาสตร์การรับมือนะครับการ แย่งชิงมวลชนนะครับรวมไปจนกระทั่งถึงสงครามที่มีการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับกับความพยายามในการลุกคืบของสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์นะครับจากจีนเนี่ยก็ขยายลุกลามเข้ามานะครับในพื้นที่ของ อา อาเซียน ทั้งในส่วนของเวียดนามทั้งในส่วนของสปป.ลาวนะฮะ รวมไปจนกระทั่งถึงอีกหลายพื้นที่นะครับในภูมิภาคของอาเซียน แล้วก็พรรคคอมมิวนิสต์เนี่ย ก็เข้ามามีบทบาทแล้วก็พยายามที่จะ ชิงฐานมวลชนนะครับมีการตั้งฐานปฏิบัติการนะครับในหลายพื้นที่ในประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ้าในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะฮะก็จะมีอยู่หลายจุดนะครับอย่างเช่นอะไรแถวจังหวัดสกลนครใช่ไหมแถวจังหวัดสกลนครนะฮะแถวภูหินร่องกล้าแถวจังหวัดพิษณุโลกนะฮะ ก็มีฐานปฏิบัติการนะครับของสมาชิกนะครับพรรคคอมมิวนิสต์นะฮะแห่งประเทศไทยก็คือเป็นพกทพอเข้ามาเคลื่อนไหวเข้ามาชิงฐานมวลชนเข้ามาใช้อาวุธยุทธภัณฑ์นะครับในการที่จะสู้รบกับกองกำลังของรัฐทางรัฐบาลเนี่ยก็แน่นอนที่สุดก็เป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะฮะ ผู้นำที่นำกำลังทหารที่เป็นทหารรับจ้างนะครับ ไปสู้รบในสมรภูมินี้นะฮะ นำโดย เทพสามสามสามครับแหมฟังแค่ชื่อตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะยิ่งงงเข้าไปใหญ่นะครับทำไมมีชื่อมีสมญานามนะครับการเป็นเทพสามสามสาม เทพสามสามสามนี่ ก็คือพลตำรวจเอกวิทูลยศวัสดิ์นะฮะ คนนี้เนี่ยเคยเป็นทหารมาก่อนนะฮะเคยเป็นทหารมาก่อน แล้วก็เป็นคนที่ได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญนี้นะครับในการที่จะนำ ทหารรับจ้างจากประเทศไทยนะครับเข้าไปสู่สมรภูมินะครับการสู้รบนะฮะที่ฝั่งสปป.ลาวนะฮะ สมรภูมิตอนนั้นเนี่ยถ้าพูด โดยโดยรวมนะครับ ก็เรียกกันง่ายๆว่าเป็นสมรภูมิทุ่งไหหิน เพราะว่ามันเป็นพื้นที่นะฮะที่เป็นจุดยุทธศาสตร์เป็นพื้นที่ที่มีการสู้รบนะครับในการที่จะแย่งชิง แย่งชิงพื้นที่นะครับ เพื่อที่จะนำไปสู่การปฏิบัติการที่มีเป้าหมายสำคัญเนี่ยในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองนะฮะ ทาง พลตำรวจเอก วิทูลยศวัสดิ์หรือว่าเทพสามสามสามที่ว่าเนี่ยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญในอดีตในช่วงนั้นนะฮะ แล้วตอนหลังเนี่ยตัวท่านเองนะครับก็มีบทบาททั้งในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเคยเป็นถึงผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจนะฮะ แล้วก็ยังมีบทบาทนะครับในการที่จะ เอ่อเคยมีบทบาทมีข่าวคราวนะครับว่าจะเข้ามา เกี่ยวข้อง กับ ความเคลื่อนไหวในเชิงทางการเมืองด้วยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนก็คือว่าบนเส้นทางทางการเมืองเนี่ยนะฮะคือไม่ได้ประสบความสำเร็จหรือไม่สามารถที่จะก้าวเดิน บนเส้นทางทางการเมืองแล้วนำไปสู่การมีชื่อเสียงหรือได้รับการยอมรับเหมือนกับตอนที่เป็นทหารหรือตอนที่เป็น นายตำรวจนะฮะแต่ว่าบุตรชายคนหนึ่งของพลตำรวจเอก นะฮะวิทูลยศวัสดิ์เนี่ยนะฮะก็คืออดีตสวจังหวัดพะเยานะฮะก็คือสุรเดชยศวัสดิ์คนนี้เป็นลูกชายของ พลตำรวจเอกนะฮะ พลโทวิทูลยศวัสดิ์ก็อย่างที่เรียนไว้ท่านเป็นทั้ง ตำรวจนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นท่านก็เคยเป็นทหารมาก่อนนะฮะ สมญาเทพสามสามสามเนี่ยก็เรียกได้ว่า เป็นสิ่งที่คนที่ศึกษาประวัติศาสตร์ทางการเมืองเนี่ยก็จะรู้จักมักคุ้นเพราะว่าชื่อเดิมของท่านเนี่ยก็ชื่อชื่อเล่นเนี่ยชื่อเทพนะฮะ ชื่อเทพ แล้วที่สำคัญเนี่ยนะฮะได้เป็นบุคคลนะฮะเป็นบุคคลที่มีบทบาทก็อย่างที่เรียนเอาไว้นะครับเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเพิ่มเติมถ้ามีเวลาเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันแต่เอาเป็นว่าท่านเนี่ยก็เป็นผู้นำนะครับผู้นำนำทหารมือเป็นทหารรับจ้างของไทยเนี่ยเข้าไปปฏิบัติการนะครับในสปป.ลาวในช่วง สงครามที่ทุ่งไหหินซึ่งก็ถือว่าเป็นสงครามที่ชี้ความแตกหักนะครับสำหรับเรื่องการปกครองนะครับของสปป.ลาวนะครับก็อย่างที่รับรู้รับทราบกันแล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะฮะก็คือกองกำลังฝ่ายพรรคคอมมิวนิสต์นะฮะสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ของสปป.ลาวเนี่ยกลายเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะนะครับ ก็ สามารถที่จะตีร่นแล้วก็ยึดฐานนะครับฐานปฏิบัติการ ของทางฝ่ายพันธมิตรนะครับที่นำโดย ทหารลาวม้ง ที่นำโดยพลโทวังเปาเนี่ยครับที่นำโดยนายพลวังเปาเนี่ยนะฮะรวมไปจนกระทั่งถึง ทหารบางส่วนของสหรัฐอเมริกาและ นะฮะทหารรับจ้างจากฝั่งไทยนะครับ นายพลวังเปาเนี่ยเป็นนายทหารลาวนะครับที่มีบทบาทสำคัญในสงครามกลางกลางเมืองลาวในฐานะฝ่ายต่อต้านขบวนการประเทศลาว นะฮะอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและก็กลายเป็นเรื่องที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์นะครับคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะต้องไปศึกษาดูนะฮะเพราะว่า เรื่องราวการสู้รบนะครับสงครามกลางเมืองลาวเนี่ย เป็นสงครามครั้งสำคัญที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการปกครองและถือว่าเป็นประวัติศาสตร์สำคัญของสปป.ลาวนะฮะ โดยในปี สอง พันห้าร้อยเจ็ด นะครับ นายพล นายพลวังเปาเนี่ยนะครับได้รับการคัดเลือกจากสหรัฐ นะฮะเข้ารับการฝึกฝนต่อต้านคอมมิวนิสต์และได้ตั้งฐานปฏิบัติการที่ล่องแจ้งทางใต้ของทุ่งไหหิน เพื่อสู้รบกับกระบวนการประเทศลาว จนถึงปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับวังเปากับกองทัพของเขาได้พ่ายแพ้สงครามที่ว่านี้แล้วก็ลี้ภัยเข้ามาในประเทศไทย ก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังสหรัฐอเมริกานะครับหลังจากที่ไปอยู่ในสหรัฐนะครับก็ได้สัญชาติสหรัฐอเมริกา ตอนนั้นนายพลวังเปาเนี่ยได้มีการจัดตั้งแนวร่วมปลดปล่อยแห่งชาติลาวนะฮะ ในสหรัฐอเมริกานะครับก็มีการรวมตัวรวมกลุ่มของบุคคลนะครับที่อพยพเคลื่อนย้ายไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาตั้งเป็นแนวร่วมปลดปล่อยแห่งชาติลาว ใครที่ศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะมีภาพการพบปะการรับประทานอาหารร่วมกันนะครับของแกนนำบุคคลเหล่านี้นะครับแต่ว่า ในความเป็นจริงเนี่ยก็น่าจะเป็นการพบปะกันในเชิงสัญลักษณ์ในการพบปะหารือพูดคุยกันในกลุ่มของคนที่เคยอะไรเป็นลาวฝ่ายขวาด้วยกันน่าจะเป็นอย่างนั้นเป็นหลักนะครับเพราะว่าโอกาสที่จะมีการรวบรวมเงินกลับมาจัดตั้งกองกำลังในการที่จะสู้รบปรบมือแล้วก็เข้ามามีอำนาจนะในสปป.ลาวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เพ้อฝันจนเกินไป จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยนายพลวังเปาเนี่ยก็เสียชีวิตไปนะครับ ก็มีชาวม้งนะฮะที่เป็นลูกหลานเนี่ยก็เข้าไปอพยพก็ไปทำมาหากินนะครับในหลายเมืองของสหรัฐอเมริกานะฮะแล้วก็กลายเป็นประชาชนนะครับที่สุดท้ายก็ได้เป็นพลเมืองของสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับก็มีสิทธิ์มีเสียง เท่ากับสมาชิกนะฮะของชาวอเมริกันนะครับที่เป็นประชาชนดั้งเดิมของเขานะครับอย่างเช่นที่เราเห็นเนี่ย เถาเต่าเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ารับราชการเป็นตำรวจได้นะฮะ รวมไปจนกระทั่งถึงอาชีพอื่นๆนะครับที่ชาวลาวม้งหรือว่าชาวลาวอพยพเนี่ย ที่ส่วนหนึ่งนะครับก็อพยพมาอยู่ที่ประเทศไทยก่อนนะครับในค่ายอพยพผู้ลี้ภัยแถวเพชรบูรณ์เนี่ยเยอะนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีลาวม้งส่วนหนึ่งนะครับที่ยังปักรกรากอยู่ในประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งแถวเข็กน้อยใช่ไหมเข็กน้อยจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับรวมทั้งพื้นที่ใกล้เคียงอีกหลายต่อหลายพื้นที่นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้อพยพเคลื่อนย้ายไปต่างประเทศนะครับแต่ว่าก็มีส่วนหนึ่งเนี่ยจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวครับที่อพยพ นะฮะไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาไปอยู่ออสเตรเลียไปอยู่อีกหลายประเทศนะครับอย่างที่เรียนเอาไว้นะครับท่านฟังครับนี่ก็คือเรื่องราวนะครับที่เป็นประเด็นที่อยากจะย้อนอดีตให้กับท่านผู้ฟังโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะฮะ ได้มีความรู้ความเข้าใจนะครับถึงเรื่องชาติพันธุ์ ก็คือกรณีของลาวม้งหรือว่าลาวฝ่ายขวา ลาวม้งเนี่ยนะฮะในบ้านเราเนี่ยก็ก็มีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับอย่างที่เรียนไว้เบื้องต้น คือลาวม้งเนี่ยในบ้านเราก็อาจจะมีการเรียกชาติพันธุ์เหล่านี้นะครับว่าแมวนะฮะว่าแมวหรือเหมียว แต่ว่าชาวม้งเนี่ยจะไม่ชอบนะครับสำหรับใครที่ไปเรียกเขาว่าเป็นแมวนะฮะอยากให้เรียกเป็นม้งมากกว่านะครับก็คล้ายๆกับว่าเหมือนกับคนจีนน่ะที่ไม่อยากให้คนไทยเรียกว่าเจ๊กอะไรทำนองนั้นก็น่าจะมีความหมายลักษณะประมาณนั้นนะฮะ ก็ ยังมีบางส่วนเนี่ยนะครับก็ยังทำมาหากินแล้วก็กลายเป็นประชาชนคนไทยอยู่นะครับอย่างเช่นที่ไหนอะ ที่เพชรบูรณ์ที่ผู้คนโดยทั่วไปเนี่ยนะฮะก็ไปในช่วงอะไรช่วงฤดูหนาวที่ไปพักผ่อนกันนะครับเป็นพื้นที่ที่อะไรจากเดิมเนี่ยมันเป็นที่ปลูกปลูกกระหล่ำใช่ไหมครับ เดิมเนี่ยมันเป็นพื้นที่ปลูกกระหล่ำแต่ตอนหลังเนี่ยโอ้โหนายทงนายทุนกลุ่มทุนที่เข้าไปนะครับจากหลากหลายหลากหลายเมืองนะฮะก็เข้าไปแล้วก็สุดท้ายไปซื้อไปอะไร ไปเล่นแร่แปรธาตุนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนพื้นที่นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ในเขตป่านะฮะซึ่งไม่สามารถที่จะถือครองเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็เล่นแร่แปรธาตุนะครับจนกระทั่งกลายเป็นเจ้าของที่ดินนะฮะหรือเข้าไปเช่าพื้นที่ของชาวม้งเนี่ยนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็มีการนำไปสู่การทำธุรกิจ ที่พักอาศัยรองรับการท่องเที่ยวนะฮะอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของลาวม้งนะฮะที่ เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่หยิบยกมาเพื่อที่จะชี้ให้เห็นนะครับเรื่องราวของชาติพันธุ์ที่เป็นพี่น้องกันนะครับกับไทยนี่แหละอยู่ประเทศที่อยู่ติดกันแล้วก็เคยร่วมกันรบนะฮะเคยไปมาหาสู่กันนะครับแล้วก็สุดท้ายนะฮะมันมีมหาสงครามเกิดขึ้นในสปปสปปลาวนะครับจนกระทั่งสุดท้ายก็เกิด ชาวลาวม้งเนี่ยกับลาวฝ่ายขวาเนี่ยอพยพเคลื่อนย้ายพลัดถิ่นนะครับจาก ถิ่นเดิมที่ถือว่าเป็นภูมิลำเนาเป็นบ้านเกิดไปอยู่ในหลากหลายประเทศครับรวมทั้งสหรัฐอเมริกาที่ออสเตรเลียก็เยอะมากนะครับ สำหรับชาว ลาวม้งที่ไปปักรกรากนะครับกลายเป็นประชาชนของชาวออสเตรเลียนะครับและก็อีกหลายประเทศด้วยนะครับอันนี้ก็คือนำมาเล่านะเอาคร่าวๆก็แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องราวซึ่งมันเชื่อมโยงไปถึงกรณีของเหตุการณ์นะครับที่ตำรวจผิวขาวเนี่ยไปจับกุมแล้วก็สุดท้ายไปควบคุมตัวของชายผิวดำจนนำไปสู่การเสียชีวิตและกลายเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของผู้คนที่ไม่พึงพอใจนะครับต่อการปฏิบัติการครั้งนี้แล้วสุดท้ายก็นำไปสู่การลุกฮือขึ้นมานะครับชุมนุมประท้วงแล้วก็ท่ามกลางการชุมนุมประท้วงของคนส่วนใหญ่นะครับที่ชุมนุมโดยสันติก็จะมีฝ่ายที่พยายามที่จะแฝงตัวเข้าไปนะครับ เข้าไปก่ออะไรก่ออาชญากรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้าไปทุบทำร้ายห้างสรรพสินค้าร้านค้าขโมยทรัพย์สินนะครับสินค้าแบรนด์เนมรวมไปจนกระทั่งถึงโชว์รูมรถอย่างที่เราทราบกันนะครับเพราะฉะนั้น ฟังข้อมูลเหล่านี้จะได้เข้าใจนะครับว่า มีคนเชื้อสายลาวนะครับที่ไปปักรกรากอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็หนึ่งในสี่ในตำรวจที่เกี่ยวพันกับคดีนี้ก็มีชาวลาวม้งรวมอยู่ด้วยและภรรยาของตำรวจนะครับที่ เป็นคนกลายเป็นผู้ต้องหาสำคัญในคดีนี้เนี่ยก็มีศรีภรรยาเป็นชาวสปป.ลาวนะครับอพยพไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาก็คือเป็นลาวม้งนั่นเองก็คือเคลลี่นะฮะ นี่ก็คือเรื่องราวที่นำมาบอกกล่าวนะครับผ่านทางคุยเคาะเจาะเวลาย้อนอดีตนะครับผมประจักษ์มวงศาและทีมงานขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังกันครับชอบไม่ชอบอย่างไรเนี่ยก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ติดตามรายการคุยเคาะเจาะข่าวได้นะครับจันทร์ถึงศุกร์เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงนะฮะทางนิวทีวีช่องสิบแปด ล่าสุดเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องกรณีของอะไรกรณีของเพจนะฮะเพจกูต้องได้หนึ่งร้อยล้านจากทักษิณแน่ๆนะครับซึ่งลี้ภัยการเมืองไปอยู่ในกัมพูชาไปอยู่ที่พนมเปญถูกอุ้มหายตัวไปนะครับจากคอนโดที่อยู่ในพนมเปญกลายเป็นประเด็นที่โอ้โหนะครับมีแนวร่วมในประเทศไทยมีกลุ่มการเมืองต่างๆนักการเมืองต่างๆนักเคลื่อนไหวทางการเมืองต่างๆเนี่ยมีความพยายามในการที่จะแชร์นะฮะพยายามที่จะเผยแพร่เรื่องนี้ ติดแฮชแท็กนะครับเรื่องของการ save วันเฉลิมนะฮะ สัตย์ศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงของเขาแต่ว่าลี้ภัยไปอยู่ที่กัมพูชานะครับกรณี หนีคดีพรบคอมพิวเตอร์นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวของทนาย ทนายอานนท์นำพานะครับที่ไปยื่นหนังสือร้องเรียนต่อกรรมาธิการ ยุติ ยุติธรรมและกฎหมายของสภาผู้แทนราษฎรนะครับผ่านทางรังสิมันต์โรมนะครับเรียกร้องให้มีการปกป้องนะฮะประชาชนที่ไปแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์สถาบันนะฮะรวมไปจนกระทั่งถึงเรื่อง ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับกรณีการชุมนุมประท้วงที่สหรัฐซึ่งโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะฮะก็มีความเห็นแตกต่างนะครับจากคนในครม.โดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรือแม้แต่ประธาน คณะเสนาธิการทหารร่วมนะครับซึ่งมีความเห็นเนี่ยต่างจากโดนัลด์ทรัมป์ <coughs> ก็ไปติดตามได้นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ ผ่านทางคุยเคาะเจาะข่าวทางนิวสิบแปด แล้วก็ทุกวันจันทร์ครับผมก็มีไลฟ์สดประเด็นร้อนในเชิงทางการเมืองหรือประเด็นร้อนในเชิงทางสังคม ผ่านทาง newtv ดอท co ดอท th นะครับอย่าลืมไปติดตามกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ